สวัสดีทุกคน เราเสร็จงานในนาแล้วก็ในสวนแล้ว สำหรับวันนี้เนาะ <laughs> เสร็จสำหรับวันนี้ เดินทางกลับบ้านร่มไผ่ ก็ คุยบ้านๆกับทุกคนกันแล้วกันเนาะ คุยบ้านๆเป็นความคิดของเราเนาะ โดยมีฐานก็คือข้อมูลข่าวสาร ตามหน้าสื่อต่างๆนี่แหละทุกคนไม่มีอะไรลึกล้ำเป็นพิเศษหรอก เพียงแต่ว่าใส่กระบวนการวิเคราะห์เข้าไป ผ่านหลักคิดไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีหลักการแนวคิดแนวทางอะไรก็ตามเนาะ อย่างขณะนี้ ก็มีข่าวในระหว่างประเทศเนี่ยเรื่องการศึกการสงคราม จิ้มไปที่ ฝรั่งเศส ซึ่ง เขาก็เป็นหลังจากที่อังกฤษเนี่ยออกไปจาก อี ยู แล้ว ฝรั่งเศสเขาก็ถือว่าเขาเป็นพี่เต้ยอะ ถ้าด้าน น้ำหนักหมัดด้านเศรษฐกิจ ก็อาจจะด้อยกว่าเยอรมันหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าน้ำหนัก หมัดด้านพลังอำนาจแห่งชาติด้านการทหารนั้นนะ ฝรั่งเศสเขามีนิวเคลียร์เนาะ แต่ว่าเยอรมันไม่มี ในขณะเดียวกันนะฝรั่งเศส หรือภาพรวมไม่ว่าจะเป็น อี ยู หรืออะไรต่างๆเนี่ย แม้จะ อยู่ในนาโต้ด้วยกันกับอเมริกาก็ตาม เขาก็แข่งกัน อยู่ในนาโต้ด้วยกันน่ะแต่เขาก็แข่งกัน อย่างที่เคย เล่าให้ฟังบางส่วนไปแล้ว ฝรั่งเศส ในหน้าข่าวนึงก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่ง <laughs> ทหารเข้าไปช่วยยูเครนรบ แล้วก็อีกหน้าข่าวหนึ่ง อังกฤษโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ก็ส่งอาวุธลูกยาวมาให้ ยูเครนนะยังไม่ถึงหรอกแต่ว่าจะส่งมาให้ แล้วก็บอกว่าเอามาแล้วเมื่อให้แล้วก็เป็นสิทธิ์ของยูเครนเลยว่าจะใช้ประการใด <laughs> ขณะเดียวกันรัสเซียเขาก็ ทำการแสดงแสนยานุภาพแสนยานุภาพ ด้านการทหารกำลังทหารในส่วนของกำลังอาวุธ ที่เรียกว่านิวเคลียร์ จำกัดพื้นที่เนี่ยจะเรียกว่านิวเคลียร์แบบ ยุทธวิธี อะไรก็ว่ากันไปเถอะ <laughs> เขาก็แสดง แต่ว่า อีกหน้าข่าวหนึ่งนะสิ ทางฝรั่งเศสขอร้องสีจิ้นผิง ให้เป็นคนกลางไกล่เกลี่ยให้ รัสเซีย เลิกสงคราม เอาภาพข่าวมาแค่นี้เนี่ยในมุมของเรานะ คิด แล้วก็พูดบ้านๆเนี่ย ก็รู้อยู่แล้วว่ายังไง สงครามยูเครนก็ไม่บานปลาย แล้ว เรา เชื่อมั่นไปในทางที่ว่าในที่สุดไม่นานนะ เรื่องจะจบ เรื่องจะจบ จบยังไงล่ะ ก็จบโดยที่ยูเครนเนี่ยเสียเสียพื้นที่ให้กับ รัสเซีย และเสียไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จบโดยที่ ยูเครน จะต้องมีความเป็นกลาง ทางด้าน การทหารนะ จะจบประมาณนี้นะทุกคน <laughs> เพียงแต่ว่าทาง อี ยู ก็อาจจะได้หน่อย ว่าอ้าวอนาคตถ้ามาตรฐานได้แล้วครบองค์ประกอบ ยูเครนก็มาเป็นสมาชิกของ อี ยู ได้นะแต่ไม่เป็นสมาชิกของ นาโต้ <laughs> ก็คงจะจบประมาณนี้แหละ แล้วก็คงไม่นานแล้วทุกคน น่าจะจบหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกาแล้วทุกคน แล้วก็ระยะนี้ ถ้าจะเกิดเรื่องใหญ่เรื่องโตบานปลายได้ก็คือเกิดอาการ มือรั่น <laughs> ซึ่งเป็นไปได้ยาก เพราะทุกคนระมัดระวังตัวสูง เพราะว่าถ้าเกิด เหตุการณ์ที่คุมไม่ได้หรือบานปลายเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นประเทศมหาหรืออภิมหาอำนาจ มีประเทศไหนละที่สบายสักประเทศอะ ลำบากหมดอะทุกคน แพ้กันหมดอะไม่มีประเทศไหนที่จะชนะเลยเขาก็รู้กันอยู่ เพราะฉะนั้นก็อยู่ในระหว่างที่ข่มกันไปขู่กันมานั่นนะ ก็ประมาณนี้ไม่บานหรอกทุกคน เพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าตลอดเวลาเนี่ยแม้จะมีการยิงกันรบกัน ราค่าฟัน ก็จะมีอีกมิติหนึ่งที่ประสานงานกันตลอด ถ้าเป็นทางการค้าก็เรียกว่า ล็อบบี้ยิสต์ แล้วก็การประสานงานอย่างหนึ่ง ในเบื้องต้นเลย เบื้องต้นเลยถ้าเป็นการแต่งงานก็เรียกว่าเฒ่าแก่ <laughs> เฒ่าแก่เนี่ยยังไม่เป็นคนในครอบครัวของฝ่ายเจ้าบ่าวหรือเจ้าสาวเลยนะทุกคนเฒ่าแก่ก็คือจะไม่ใช่คนที่ถืออำนาจรัฐนะ อืม จะเป็นผู้ประสานก่อนดังเฒ่าแก่นั่นแหละทุกคน ตอนนี้ที่บอกว่ารัสเซีย จะได้พื้นที่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรายังมองอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำอะเนาะ พื้นที่อันนี้คือสิ่งที่รัสเซียได้นะทุกคน และถามว่าทางตะวันตกล่ะ นาโต้ได้อะไร นาโต้ที่ได้ก็คือ ที่บอกว่าอนุมัติเงินเท่านั้นเท่านี้ช่วยเหลือตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นน่ะ ได้ไปแล้ว ก็คือ ด้านธุรกิจ สงครามอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเขาไม่ได้ให้ฟรีนะทุกคน นะ นั่นคือได้ไปแล้ว แล้วก็ ที่ได้อีกอย่างนึงก็คือว่า ยากมาก แม้ว่า ผล การตกลงเนี่ยสงบศึกเนี่ย โดยนิตินัยเนี่ย ทาง ยูเครนเนี่ย จะบอกว่าวางตัวเป็นกลางทางด้าน การทหารก็ตาม แต่ว่าเข้าไปอยู่ในสมาคมของยุโรปหรือ อี ยู ได้นั่นนะ แต่ในส่วนของหัวใจของของชาติรัฐก็คือประชากรนะ ทางตะวันตกจะไม่หวาดระแวงเหมือนเดิมแล้ว ผลของการรบราฆ่าฟันกันระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะ ก็จะทำให้ประชากรของยูเครนน่ะ มีความคิด จากเดิมที่มองว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องเนี่ย ก็จะกลายเป็นความคิดที่เป็นศัตรูกัน หลายพื้นที่หลายพื้นที่ นะเดิมที่เป็นบ้านที่พี่เมืองน้อง แต่ด้วยเหตุการรบราฆ่าฟันหรือว่าให้พื้นที่ เป็นฐานของประเทศอื่นมาทำร้ายบ้านพี่เมืองน้องในสุดบ้านพี่เมืองน้องก็มองว่าเป็นศัตรู อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ฝ่ายตะวันตกได้ อันนั้นคือเขาเรียกว่าเนื้อแท้เลยทุกคน และอีกประการหนึ่งก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นสงครามแม้ว่า จะไม่มีปัญหา หรือมีปัญหาก็ตามในเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น โครงสร้างประชากรประชากรของ ของยูเครนเนี่ยก่อนเกิดสงครามมีประมาณห้าสิบล้านคนนะ แต่ว่าขณะนี้เนี่ย ล้มหายตายจากแล้วก็ หลบภัยออกนอกประเทศเนี่ยเหลืออยู่ประมาณยี่สิบล้านคนนั่นก็คือ เหลืออยู่แค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โดยข้อความจริงหรือโดยพฤตินัย โครงสร้างประชากรเปลี่ยนไป สาระสำคัญนะ จะเจตนาไม่เจตนาอะไรก็ตามแต่นะ โครงสร้าง เผ่าพันธุ์ของประชากรเปลี่ยนไป ปัญหาเรื่องสำมะโนประชากรเนี่ย ระบบเสียหายไปไปแน่นอนแล้ว จากการรบการสงครามกัน เพราะฉะนั้น แม้จะเป็นประชากรเดิมด้วยผลของการรบราฆ่าฟัน เป็นคนคนเดิมของยูเครนเนี่ย ก็มองรัสเซียเป็นเป็นศัตรูอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าโครงสร้างประชากรในส่วนของโครงสร้างเผ่าพันธุ์เปลี่ยนไปล่ะ เปลี่ยนไปด้วยล่ะ อันนี้ยิ่ง ยิ่งหันหลังให้กับรัสเซียแน่นอนเลย แต่เหล่านี้คือความเสียหายของยูเครนทั้งสิ้นนะทุกคน เป็นความเสียหายของยูเครนทั้งสิ้นนะ เลี้ยวซ้าย เพราะฉะนั้นผลของการสู้รบกันครั้งนี้เนี่ยที่เราเคยเล่าให้ฟังว่าการประมือกับรัสเซียยูเครน โดยใช้เวทีพลังอำนาจแห่งชาติด้านสังคมเศรษฐกิจการเมือง การต่างประเทศวิทยเทคโนโลยีโซเชียลเน็ตเวิร์ก หรือโลกเสมือนจริงอ่ะรัสเซียแพ้ราบคาบ อืม แต่ว่ายูเครนหรือจะด้วยอะไรก็ตามเนาะ กลับ ไปขึ้นเวทีพลังอำนาจแห่งชาติด้านการทหารจึงมาเจอภาวะอย่างนี้ทุกคน อืม เพราะฉะนั้น หลังจาก ศึกสงบนั้นนะ ลองจับตามองว่าโครงสร้างประชากรจะเป็นยังไง โดยเฉพาะโครงสร้างประชากรในมิติของ เผ่าพันธุ์จะเป็นยังไง ถ้าเกิดว่ามัน มันมีข้อความจริงปรากฏณวันนั้นน่ะ เราอาจจะวิเคราะห์ได้ชัดเจนขึ้นว่าเหตุผลจูงใจ ในการทำสงครามครั้งนี้เนี่ยในส่วนของยูเครนคืออะไร ผู้นำยูเครนเนี่ยคืออะไรในส่วนของรัสเซียปัจจุบันนี้ ก็จะเห็นชัดเจนค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้ว และเหตุผลที่สำคัญ ที่จะต้องจบลงก็คืออะไรทุกคน คือรัสเซียน่ะ เมื่อกระโดดเข้าไปสู่ เวทีสงครามแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องรบอะถอยไม่ได้หรอก ส่วนความได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ยเราเคยเขียนบทความไปแล้วเนาะอยู่ใน ประไผ่อะเฟซบุ๊ก ตอนนี้ กำลังทหารน่ะ ที่ประกอบไปด้วยหนึ่งตัวทหารที่เป็นบุคคลเนี่ย ในการสู้รบเนี่ย ใช้ คนของยูเครน แต่กำลังทหารในส่วนที่เรียกว่ากำลังอาวุธนะ นาโต้นะ <laughs> นาโต้เป็นสิบสิบประเทศสนับสนุนทุกคน ผลการประมือ ประโยชน์ใครได้อะไรยังไงเราพูดไปแล้วเนาะ ประมือไปแล้วเนี่ยนะ ก็ต้องยอมรับว่า รัสเซียก็บาดเจ็บอะเนาะ ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่า ทางนาโต้ก็บาดเจ็บ และผลของการประประมือกันมาเนี่ย สองปีแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่า กดรัสเซียไม่ลงทุกคน กดรัสเซียไม่ลง ในขณะที่รัสเซียยังไม่ได้ออกกำลังภายในที่มีอยู่เต็มที่นะทุกคน ขณะเดียวกันทางยุโรป ที่เรียกว่าในส่วนของนาโต้น่ะก็ยังไม่ได้ออกกำลังภายในเต็มที่โดยเฉพาะในส่วนที่เรียกว่า ทหารที่เป็นประชากรของตัวเองอะ อาจจะมีไปก็มีส่วนของอาสาสมัครก็ว่ากันไปเถอะ หรือจำแจมไม่มากมายไม่เป็นทางการ ถ้าเกิดจะต้อง เปิดฉากดุดันมากกว่านี้ก็คือ ต้องเปิดหน้าตัวจริงเสียงจริงต้องขึ้นเวทีแล้ว ก็อย่างที่พูดไปแล้วว่า ทุกคนรู้แล้วว่าชะตากรรมชะตาบุญมันจะเป็นยังไงอะ กดรัสเซียไม่ลง และการที่จะต้องไปยืน ตัวจริงเสียงจริงนาโต้ไปชนกับรัสเซียเนี่ยนะ อย่างที่เราพูดไปแล้วเนี่ยนะ <laughs> แพ้กันทุกฝ่าย แพ้กันทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยให้ยืดยาวต่อไป ยิ่งยืดยาวยิ่งยืดยาวเนี่ย ไม่ว่าจะทางฝั่งรัสเซียหรือฝั่งนาโต้พังด้วยกันทั้งสิ้น แต่ มหาอำนาจตะวันออกคือจีนเนี่ยเก็บเกี่ยวประโยชน์ตลอดทุกคนแข็งแรงขึ้นตลอด นั่นนะนี่คือเหตุผลที่จะต้องจบทุกคน เพราะฉะนั้นเวลา ดู เหตุการณ์บ้านเมืองต่างๆแล้วเนี่ย ก็ขอให้ระลึกถึงเสมอเนี่ยนะ เราก็ให้ความรักความเมตตาต่อมนุษย์ทุกคนสรรพสิ่งทุกทุก ทุกชีวิตเนี่ยนะ อย่าไปเป็นติ่งใครเลย เนาะ แล้วก็ ไม่มีใครรักประเทศไทยเท่ากับคนไทยหรอก แล้วก็ไม่มีใครรักคนไทยเท่ากับคนไทยหรอก ถ้าได้มีโอกาสไปต่างประเทศ จะไปอยู่นานไม่นานอะไรก็ตามแต่เมื่อไปเจอคนไทยเนี่ย ทุกคนเอ้ย มันมันดีใจมากอะทุกคน มันเราจะรู้สึกเลยว่า ไม่มีใครรักคนไทยเท่ากับคนไทยหรอก และขณะนี้เราก็เชื่อว่า มี การพูดคุยกัน การพูดพูดคุยกันเนี่ย ก็จะพูดคุยกันด้วยเถ้าแก่ เออ แล้วก็พอเฒ่าแก่คุยกันแล้วก็ขยับ สถานะของคนที่เข้ามาพูดคุยกันมากขึ้นมากขึ้น ให้ใกล้ชิดความเป็นทางการมากขึ้นในที่สุดก็จะ ได้ข้อสรุปแล้วเนี่ยนะ สเกจ u ของของเรื่องต่างๆที่ตกลงกันได้แล้วเนี่ยก็จะเป็นตัวจริงเสียงจริงอ่ะ ก่อนจะถึงเบอร์หนึ่งนะที่จะมาคุยกันก็จะเป็นอย่างนั้นนะทุกคน เหมือนกันอ่ะ ทุกคนอาจจะได้ยินข่าว ในเรื่องที่ข้างบ้านเรือนเคียงของเราเนี่ยรบราฆ่าฟันกันคือที่ทางเมียนมาเนี่ย เราก็เชื่อว่า ทางอาเซียนและนานาประเทศอ่ะ จะประเทศใดก็ตามแต่นะ มีการพูดคุยกันตลอดอ่ะ แล้วก็การคุยยกแรก เขาก็จะเลือกคนที่ไม่ได้ถืออำนาจรัฐ อยู่ในฐานะเฒ่าแก่ ไม่ได้ถืออำนาจรัฐก็จริงอ่ะไม่ได้เป็นญาติหรือผู้หลักผู้ใหญ่ของของทางเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรก็ตามแต่ แต่เป็นคนที่เจ้าบ่าวมองอยู่แล้วว่าอ๋อเฒ่าแก่ของเจ้าสาวคนนี้ น่าเชื่อถือ ทางเจ้าสาวก็มองเฒ่าแก่เจ้าบ่าวว่าเออ เฒ่าแก่ของทางเจ้าบ่าวน่าเชื่อถือเออ เฒ่าแก่สองฝ่ายก็จะคุยกัน เพราะฉะนั้น ได้ยินข่าวอะไรมา ก็ ขอให้มีสติเนาะ ขอให้มีสติข่าวหลายเรื่องที่เกิดขึ้นล้วนแต่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยทั้งสิ้นนะ เอาละวันนี้คุยสั้นๆแค่นี้ก็แล้วกันเนาะ เราใกล้ถึงบ้านแล้ว นี่เป็นย่าน ใจกลางของตำบลหางน้ำสาครเนาะ พามาด้านหน้าก็คือตลาดนัด ตลาดนัดจะมีหลายที่ทุกคนเขาก็จะสับกัน วันพฤหัสจัดที่โน่นวันเสาร์จัดที่โน่น วันอังคารจัดที่นี่วันพุธจัดที่ไหนก็ว่ากันไปทุกคน ก็เป็นแต่ เรื่องดีอ่ะ ที่ทำให้ มีสถานที่ในการทำมาหากินแล้วก็มี ช่วงเวลาทำมาหากินมากขึ้น โอเคเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงโอกาสหน้าพบกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ
โลกเราพันแปรเปรแก่เจ็บตายว่ายวน คนเราทุกคนเกิดมาไม่พ้นความตาย เกิดมาแล้วไม่แคล้วสักลายบทบาทสุดท้ายไม่มีใครตายเพื่อนเอ๋ย ที่ต้องดอกความดีให้สม ทุกๆสังคมจะได้นิยมชมเชยเมื่อปราดเพียงพล้ำอย่าซ้ำนักเลยไม่ช่วยก็เชยโปรดใจเยาะเย้ยก่อนหนักก่อนเบา ชีพยังอยู่ให้เขาชื่นชูประเสริฐกว่า ใจจะมาอิจฉากันเล่า อย่าเป็นคนเสียทีที่เกิดเปล่า เพราะว่าเขากับเราไม่วายไกลตายทุกเวลา ยามชีวิตยังจะฝากจะฟังอะไร ครั้นถึงตายไปโลกเราจะได้บูชา ด้วยเหตุฉะนี้ความดีนานา พาไปหาที่ปรารถนายิ่งกว่าสิ่งใด